ครับกล่าวถึงความปลอดภัยในจังหวัดชุมพรนิดนึงครับเกี่ยวกับ การติดตั้งกล้องวงจรปิด
ครับ สำหรับเทศบาลเมืองชุมพรนั้น มีโครงการ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยมีโครงการติดตั้งกล้อง CCTV หรือกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อ ป้องกัน รักษาชีวิต ของพี่น้องประชาชนและป้องกันทรัพย์สินนะครับซึ่งกล้องวงจรปิดนี้ของเรานั้นติดเป็นระยะที่2เป็นเฟส2ซึ่งเรา ติดประมาณ200กว่าตัวนะครับใช้งบประมาณ30กว่าล้าน เรากู้เงินจากกสท.นะครับ แต่ เทศบาลชุมพรนั้นมีพื้นที่ 21.2 ตารางกิโลเมตร เราจะต้องทำโครงการที่3นะครับซึ่งเราประมาณการไปแล้วนะครับแล้วก็ได้สำรวจแล้วต้องติดตั้งกล้องเพิ่มอีก150ตัว สำหรับกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองชุมพรนั้นเป็นกล้องที่มีคุณภาพคมชัดนะครับ เป็นกล้องที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถ ถ้าเกิดเหตุร้ายเนี่ยเราสามารถดูได้ และในตามท้องถนนเรามีตู้ฉุกเฉินนะครับ สมมติว่า เราเดินอยู่ แล้วเราไปพบเห็นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้านะครับเราไม่ต้องใช้โทรศัพท์ครับเราวิ่งไปที่ตู้ฉุกเฉินนั้นแล้วก็กดปุ่มนะครับกดปุ่มรายงานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยซึ่งอยู่ที่โรงพักเนี่ยเขาสามารถจะโต้ตอบคุยกับเราได้ โดยเป็นการไม่เสียเวลายกตัวอย่างเช่น เราเห็น คนถูกทำร้าย หรือ เห็นรถประสบอุบัติเหตุเนี่ยเราวิ่งไปกดปุ่มที่ตู้ฉุกเฉินนะครับ แล้วแจ้งตำรวจเลยครับว่าขณะนี้เกิดเหตุร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุอะไร ทางตำรวจสามารถจะ ได้รับข้อมูลข่าวสารตรงนี้และสามารถที่จะออกมาช่วยเหลือและแก้ปัญหาได้ทัน
ได้ทันทีนะ
นะครับ นี่คือวิวัฒนาการของกล้องของเทศบาลเมืองชุมพรนะครับแล้วเราจะติดตั้งเพิ่มอีก150ตัวครอบคลุม 21.2 ตารางกิโลเมตรนะครับ
ของตัวนี้ถือว่าชัด
ชัดครับเป็นกล้องยี่ห้อบอสนะครับ
อ๋อ
เป็นกล้องยี่ห้อบอสกล้องยี่ห้อบอสนี่เป็นกล้องที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ เป็นกล้องที่มีคุณภาพสูงมาก เราโชคดีฮะ ที่เราได้บริษัท ที่ เขาขายกล้องยี่ห้อบอส
เพราะนายกติดตั้งไว้นานยังไง
ประมาณปีกว่าแล้ว
อ๋อ
เกือบปีแล้วฮะเกือบปีแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
ครับผมเกือบปีแล้วนะครับ
โอ้ครับ ครับ
เพราะพี่เปียกโทรคุยกับช่างที่สุราษฎร์แล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้เขามาไม่ได้เขาติดเรื่องโควิดเพราะว่าเขามาแล้วกักตัวไงแต่เขาแจ้งอยู่เดี๋ยวเขาจะจ้างเป็น
โควิด อ๋อ
ก็คือรัฐบาลเจ้าค่ะเขาก็ยังที่
เออนั่น
ค่ะ
200 ตัวเอง
200นี่คือชุดใหม่แล้วก็อันเก่ามีอยู่28ตัวค่ะ
228 ตัว อันก่อนนี่ใช้ไม่ได้แล้วมั้ง
ก็ยังใช้มีอันเก่า
ในขณะที่ในเขตเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ยเรามีกล้องทั้งหมด200 กว่าตัว
ครับ
ครับส่วน ห้องที่ควบคุมที่ดูแลเนี่ยนะครับ หรือว่าห้องปฏิบัติการเนี่ยเรามีอยู่2 จุดจุดแรกคือของเทศบาลจุดที่2อยู่ที่โรงพัก
ครับ
ตัวเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม
สภ. เมืองชุมพรใช่ตัวเซิร์ฟเวอร์ อยู่ที่สภ.เมืองชุมพรนะครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะทำห้องวงเวียนใหญ่
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าเราต้องทำเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดแล้วก็จอภาพมันใหญ่กว่านี้นะครับนี่มันห้องเล็ก
ใช่
แล้วบางทีมันดูแล้วมัน
ดูยาก
ไม่ควบคุม
ไม่ครับ
ถ้าเป็นห้องใหญ่เนี่ยเราดูได้หลายตุได้หลายช่อง
ทีเดียวเลยนะดู
ใช่ไหม ใช่ใช่
ดีครับผมสวัสดีครับ